1.70 เมตรนะครับตอนนี้ วันนี้ลมบนดีอยู่ครับลมดีครับวันนี้ลมแรงทั้งวันเลย พอ4 โมงเย็นนะครับสนามเดลิง ธนูใหม่นะครับเอาเนี้ยมาลองธนูใหม่นะครับใบเมื่อวานนี้ใบมันแตก ว่าว นี่เขาก็มาเล่นกันนะครับ มันจะกินขวาเล็กน้อยครับพอดีมัดเขาใหม่ด้วยวันนี้ ทำธนูใหม่มัดเขาใหม่สนสะพายใหม่นะครับ อันนี้ลองครั้งแรกเลยนะครั้งเดียวนะครับ ถ้าเอามาลงก็ต้องมาขยับ ให้มันซ้ายหน่อยนะครับมันกินขวาไปนิดนึง ถ้ามองเผินๆมันก็อาจจะแบบมันพอดีแต่จริงๆแล้วมันกินขวาหน่อยนึงนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ผมใช้เป็นเชือกเบอร์60นะอันนี้เบอร์60ลมเบาแล้วนี่เบาตึงเลย ลมเบาแล้ว ลมแรงแล้วลมแรงแล้ว ธนูดังมากครับ ไม่รู้เสียงมันจะเข้ากล้องไหมนะ ก็ชมกันไปยาวๆนะครับ ปล่อยสูงอยู่นะผมปล่อยสูงอยู่นะ ภาพมันไม่โฟกัสนะ ต้องประมาณนี้มันถึงจะโฟกัส ไกลไหลก็มองไม่เห็นเบ้านะครับใกล้เกินก็เบลอ ใครสนใจก็มารับเอากลับบ้านได้นะครับตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ1.70 มตรตัวใหญ่มาก ใครชอบสายใหญ่ๆหนักๆก็จัดไป แต่ส่วนตัวผมว่าจะไม่ทำแล้วได้ตัวใหญ่นี่มันเล่นยาก ผมว่าสัก1.40 ม1.50 มอะกำลังดีนะ ธนูมันกำลังเพาะเลยผมว่า โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ